สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเมย์อีกเช่นเคยค่ะ ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำซ้อนและคำซ้ำค่ะ นี่ก็จะเป็นนะคะ แบบฝึกหัดจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูคำซ้อนค่ะคำซ้อนนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภทค่ะ เรามาดูประเภทที่ 1 นะคะคำซ้อนความหมายเหมือนกันหมายถึงคำที่นำมาซ้อนกันนั้นต้องหมายถึงสิ่งเดียวกันหรือเป็นอย่างเดียวกันค่ะ เช่นคำว่าเร็วกับไวความหมายเหมือนกันไหมคะเด็กๆเก่งมากค่ะ ความหมายเหมือนกันค่ะ นุ่มกับนิ่ม ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ ใหญ่โต ดูแล อันนี้ก็คือตัวอย่างคำซ้อนที่มีความหมายเหมือนกันค่ะ ต่อมาเรามาดูคำซ้อนที่มีความหมายคล้ายกันค่ะคำซ้อนที่มีความหมายคล้ายกันนะคะ หมายถึงคำที่นำมาซ้อนกันแล้วมีความหมายใกล้เคียงกันนะคะ หรือเป็นในทำนองเดียวกัน จัดเข้ากลุ่มเดียวกันได้ แต่ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะ คล้ายกันแต่ไม่ใช่สิ่งเดียวกันค่ะ เช่น ใจคอ เล็กน้อย ยักษ์มาร ถ้วยโถโอชาม เป็นต้นค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูคำซ้อนที่ความหมายตรงกันข้ามค่ะ หมายถึงคำที่นำมาซ้อนกันแล้วมีความหมายเป็นคนละลักษณะหรือคนละฝ่ายกันเลย มีความหมายที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เช่นคำว่าใกล้กับไกล ชั่วดี ดำขาว ผิดถูก เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนเรื่องคำซ้อนแล้ว คำซ้อนมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ เก่งมากค่ะ คำซ้อนมีทั้งหมด 3 ประเภทค่ะ มีคำซ้อนที่ความหมายเหมือนกัน คล้ายกันแล้วก็ตรงข้ามกันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องคำซ้ำกันค่ะคำซ้ำหมายถึงคำที่ประกอบด้วยคำเดียวกัน2คำค่ะ โดยในการเขียนจะใช้เครื่องหมายไม้ยมกนะคะ แทนเขียนคำที่ซ้ำค่ะ เดี๋ยวจะเขียนตัวอย่างไม้ยมกให้เราดูนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างไม้ยมกนะคะเด็กๆ คำซ้ำมีความหมายต่างกันเป็นหลายแบบนะคะ ดังนี้ค่ะ 1เลย มีความหมายเป็นพหูพจน์ก็คือเป็นการไม่ได้เจาะจงนะคะ เช่น เด็กๆน่ารักทุกคน สาวๆที่บ้านทำงานเก่ง ก็คือเป็นการกล่าวโดยที่ไม่ได้เจาะจงค่ะ 2. คำซ้ำที่มีความหมายอ่อนลงค่ะ เช่น เขาใส่เสื้อสีดำๆ ก็คือ ไม่ได้เข้มมากก็แค่สีดำๆอะไรประมาณนี้นะคะ หรือฉันรู้สึกคล้ายๆจะเป็นไข้นะคะ ก็คือเป็นไข้แต่ว่าไม่ได้เป็นหนักมาก ต่อมา 3 ค่ะ คำซ้ำมีความหมายเน้นค่ะ ก็คือเดินเร็วๆ เดี๋ยวไม่ทันขบวน เน้นคำว่าเร็วๆนะคะ กินอาหารมันๆจะทำให้อ้วน เน้นตรงคำว่ามันๆค่ะ 4. คำซ้ำมีความหมายไม่เจาะจงค่ะ เป็นการซ้ำแต่ไม่ใช่การเจาะจงค่ะ เช่น บ่ายๆฉันจะไปซื้อของ คำว่าบ่ายๆก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นบ่ายโมง บ่ายสอง หรือบ่ายสามนะคะ ก็คือเป็นการไม่เจาะจงค่ะ บ้านเขาอยู่แถวๆในเมือง อันนี้ก็คำว่าแถวๆในเมือง แต่ไม่ได้ระบุเจาะจงนะคะว่าอยู่แถวไหนของในเมืองนะคะ 5 ค่ะ มีความหมายแยกเป็นส่วนๆค่ะ เช่น เขาจัดข้อมูลเป็นช่องๆ ก็คือเป็นการจัดเอกสารต่างๆ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ เธอควรทำงานให้เสร็จเป็นเรื่องๆไป อันนี้คือแยกเป็นส่วนๆค่ะ ต่อมา 6 ค่ะ คำซ้ำที่มีความหมายต่อเนื่องกันเป็นหลายครั้งค่ะ เช่น ฉันคิดๆดูแล้วก็อยากไปเรียนต่อ หรือฉันเขียนๆจนไม่มีอะไรจะเขียนแล้วนะคะ ก็คือกระทำกันต่อเนื่องหลายครั้งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอเราเรียนเรื่องคำซ้อนและคำซ้ำแล้วเรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ คุณครูเมย์ให้เราไปแต่งประโยคจากประเภทของคำซ้อนที่กำหนดให้ค่ะ โดย คำซ้อนที่มีความหมายเหมือนกันค่ะ นำมาแต่ง 3 ประโยคด้วยกันค่ะ ก็ดังตัวอย่างเลยนะคะ 2. คำซ้อนที่มีความหมายคล้ายกันแต่ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะ 3. คำซ้อนที่มีความหมายตรงข้ามกันนั่นเองค่ะ มานะคะ ให้เราแต่งประโยคจากประเภทของคำซ้ำค่ะ ประเภทของคำซ้ำก็คือมีด้วยกัน 3 ประเภทค่ะ คำซ้ำที่คุณครูเมย์จะให้เรานำมาแต่งประโยคนะคะ ก็จะเป็นคำซ้ำที่ความหมายไม่เจาะจง คำซ้ำที่มีความหมายเน้น แล้วก็คำซ้ำที่มีความหมายแยกเป็นส่วนๆค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถดูตัวอย่างคำได้ในเนื้อหาวิดีโอที่คุณครูเมย์จัดทำขึ้นมานะคะ หลังจากที่เด็กๆดูวิดีโอแล้วนะคะ เด็กๆมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามจากคุณครูเมย์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ